ซอกับดาโกต้าเมตรสี่สิบค่ะ โชคดีลูก โอ้ย
เข้าเหมือนกันเลย
อุ้ย พอกันเลยพี่น้อง
Nu is de baan Siengsaw Lertratanachai Dakota Taco.
เฮ้ย เสียงแดดอยู่ข้างนอก
โอ้โหพี่มาก
พอดีลูก อีกนิดนึงลูก ดาโกต้า
โอ้สี่หก
พี่สายลับกระเด้งอยู่ข้างๆแม่ Come on ดาโกต้า สองเครื่องลูก Last one
หนึ่งสองสามสี่
พอดีแปะขอบคุณค่ะ Thank you ดาโกต้า วู้